สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมไอเด็กบ้านนอกเช่นเดิมนะครับ วันนี้ก็จะพามาดู การวางสายน้ำหยดนะครับวันนี้เราก็จะ ลากสายยาวจากนู่นมาก่อนนะครับปื๊ดรอบเดียวนะครับ ถ้าไปไล่ดูในคลิปช็อตผมนะครับ ผมก็จะ เอารถลากเอาผมเหนื่อย <laughs> ขี้เกียจเดินนะครับ เดินเมื่อย คิดดูเดินไปเดินกลับไม่รู้กี่กิโลนะครับผมก็รถลากเอา เลียนแบบได้นะทำตามได้นะครับอันไหนที่มันง่ายเราก็ทำนะ อันนี้ระยะห่างของสายน้ำหยดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ ไม่เกิน100 เมตรนะครับ ไม่เกิน100 เมตรนี่เราสามารถเปิดได้ประมาณ 50-60 เส้นได้สบายนะครับผม ถ้าเกิดเกิน100 เมตรก็อยู่ประมาณ30 กว่าเส้นนะครับ อันนี้วิธีคำนวณง่ายๆนะครับไม่ต้องอ้อมค้อมนะ ก็ ประมาณนั้นนะครับผมอันนั้นผมจะตัดเป็น3ล็อกนะครับ อันนั้น1ล็อกล็อกหนึ่งจะเปิดได้2รอบพอดีนะครับเราจะใส่วาล์วคั่นกลางไว้นะครับ วาล์วจะอยู่ตรงกลางนะครับคือเวลานี้เราเปิดทางนี้ไปปืดปืดปืดใช่ไหมฮะแล้วก็ไปปิดวาล์วตรงนู้น ทำให้มันง่ายครับเวลาเราใส่ปุ๋ยเราก็ จะละลายใส่กับน้ำตัวนี้ไปเลยนะครับอันนี้ผมยังเดินสายไม่เสร็จนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ฝนตกมาช่วยพอดีนะครับ นี่ปลูกเสร็จปั๊บฝนลงก็อย่างนี้ก็สบายผมอยู่ได้ประมาณ อาทิตย์หนึ่งไม่ต้องเร่งรีบครับ ยังไม่งอกนะครับเมื่อเช้าเพิ่งฉีดยาคุมไปเมื่อคืนฝนตก หน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีปล่อยๆบ้างนะครับไม่เป็นไร เมื่อเช้าก็ฉีดยาคุมไปพอดีครับผม กับเวลา ฝนตกมาช่วยดินชื้นฉีดยาคุมได้พอดีแล้วครับ เราก็ตัดอันนี้จะเป็นอีกล็อกหนึ่งนะครับ ล็อกนี้ก็จะเปิดสามารถเปิดเส้นเดียวได้เลยนะครับเปิดท่อเส้นเดียวก็วิ่งไปทีเดียวได้ ก็จะเป็น5ล็อก7ไร่ก็จะตัดอยู่5ล็อกพอดี ฝั่งนู้นก็จะเป็นอย่างละ2ล็อกอย่างละครึ่งนะครับ พยายามเดินสายครับต้องรู้ว่าพื้นที่มันสูงมันต่ำนะครับ ถ้าพื้นที่ไหนมันสูงเรา เอาท่อหลักเราไปอยู่ทางสูงแล้วก็ให้สายวิ่งลงมามันจะมาตามน้ำตาม ดินที่เราลาดเอียงลงมาครับผม ถ้าท่อมันสูงอ่ะ มันก็จะน้ำมันจะไหลจากทางสูงลงหาทางต่ำอยู่ดีนะครับ มันก็จะง่ายนะครับเวลาเปิดยังไงมันก็ถึงหัวสายแน่นอน แต่อย่าเปิดเกิน50-60ล็อก มันก็จะได้พอดีนะครับ สองฝั่งสองรอบพอดีฝั่งนี้รอบหนึ่งฝั่งนี้รอบหนึ่ง ล็อกหัวบนก็รอบหนึ่งนั่นรอบหนึ่งแต่หัวบนผมจะตัดสั้นหน่อยประมาณ20-30 เมตร ไม่เกิน40 เมตร ประมาณนั้นแหละ ฝั่งนี้ก็อยู่ประมาณ60 เมตรนะครับ ก็จะได้อยู่2รอบพอดี อย่าให้เกิน100 เมตรนะครับถ้าเกิน100 เมตรปั๊บ หัวสายจะไม่ได้น้ำนะ อันนี้ปั๊มผมอยู่ที่2แรงนะครับ เป็น submerse นะครับ ก็พยายามบอกอย่างละเอียดครับ ไม่กักนะครับผมอันไหนที่ผมลองได้ผมลองให้ดูนะครับ เพื่อที่ว่า คนอื่นจะได้ไม่ต้องลองนะฮะ นี่ผมปลูกรอบแรกผมก็ไม่รู้จะไปหาความรู้มาจากไหนนะครับผมก็ดูเดินดูใน YouTube ดูแล้วดูอีกดูแล้วดูอีก ดูแล้วก็มาลองทำมันไหนมันดีมั่งไม่ดีมั่ง ลองผิดลองถูกชุดที่แล้วก็ วิธีการเก็บสายน้ำหยดก็ ให้รถมันเหยียบไปก่อนอย่างเงี้ยแล้วเวลามันดึงดึงไม่ขึ้นนะครับผมลองแล้ว อย่าหาทำเลยเสียสายทิ้งเปล่าๆ อันนั้นผมทดสอบให้ดูแล้วนะครับ อันไหนไม่ดีก็อย่าเลียนแบบผมนะ คนเราไม่ได้เก่งทั้งหมดแล้วครับไม่เก่งตั้งแต่เกิดแล้วครับ แค่ไม่ปิดกั้นตัวเองครับพอแล้วครับความรู้มันก็จะมีมาเองครับ อันนี้คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับวันนี้ก็ฝนตกปล่อยๆฉีดยาคุมไปแล้ว5 ชั่วโมง ไม่มีผลแล้วครับฝนตกได้ก็ไม่มีผลละ ถือว่าโชคดีนะครับแปลงนี้ฝนตกมาช่วยเพราะผมทำไม่ทันครับคนเดียว วันนี้คลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้แหละครับขออนุญาตปิดคลิปนะครับผม ขอบคุณผู้ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับเป็นกำลังใจผมนิดนึงนะฮะกับเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ จากในเมืองนะมาทำไร่ทำสวนอยู่บ้านนอกนะครับลองผิดลองถูก มีแต่คำคอรหาครับผม ก็ผ่านมาได้ถึงจุดนี้ถือว่าสุดยอดแล้วครับไร่ละตัน7 2 รอบ 3 รอบก็ทำมาก็ตัน7ไม่หลุดนี้ ก็โอเคครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับขอบคุณครับฝากกดติดตามให้ผมนิดนึงนะเป็นกำลังใจให้ผมหน่อย สวัสดีครับ